จิ้งจกขี้เล่นกระโดดตกใส่หัวแม่ค้าทุกวัน คอหวยแห่ตีเลขเด็ดเชื่อว่ามาให้โชค สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ จิ้งจกนะคะ สงสัยจะชอบแบบนี้นะคะ กระโดดตกใส่หัวแม่ค้าทุกวันทำเป็นประจำจนคุ้นกับคนเลยนะคะ จิ้งจกที่ว่านี้กระโดดใส่แม่ค้านี่นะคะ ตกใส่แม่ค้าเกิดขึ้นที่จังหวัดสุรินทร์นะคะ เป็นแม่ค้าขายของชำนะคะ ในเขตพื้นที่บ้านโคกสวายหมู่หนึ่ง ตำบลทับทัน อำเภอสังขละ จังหวัดสุรินทร์นะคะ ในขณะที่มีคนไปซื้อของอยู่นั้นนะคะ กำลังพูดคุยกับลูกค้านะคะ ก็มีเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นนะคะ เมื่ออยู่ดีๆนะคะ จิ้งจกตัวหนึ่งก็ตกลงมาใส่หัวแม่ค้านะคะ แต่แม่ค้าก็ไม่มีท่าทีว่าจะกลัวหรือตกใจเลยแม้แต่น้อยนะคะ ซึ่งแม่ค้ารายนี้ชื่อนางโชติกาอายุ ห้าสิบหก ปีนะคะ อยู่ที่บ้านเลขที่ สิบหก หมู่ สิบห้า ตำบลทับทัน อำเภอสังขละ จังหวัดสุรินทร์นะคะ เธอเล่าว่าเธอนั่งอยู่เฉยๆ เพราะคุ้นเคยกับสัตว์ในบ้าน จิ้งจกตัวใหญ่ๆ กระโดดเกาะหัว ไม่รู้สึกกลัวและก็ไม่รู้สึกตกใจอะไรเลยนะคะ ที่จิ้งจกไม่ยอมไปสักทีนะคะ จิ้งจกเธอบอกว่าคงคุ้นกับเธอเพราะว่าตกใส่หัวเธอเป็นประจำเลยนะคะ แล้วเธอก็ไม่ได้คิดที่จะทำร้ายจิ้งจกนะคะ มันคงไม่กลัวแล้วนะคะ เธอบอกให้มันลงจากหัวเธอหรือจงจากผมเธอไปมันก็ไม่ยอมไปนะคะ เธอจึงคิดว่ามันน่าจะมาให้โชคนะคะ ไม่ใช่ตกลงโดนตัวโดนหัวนี่วันเดียวนะคะ แม่ค้าบอกว่ามันกระโดดลงมาใส่เนี่ยเป็นประจำเลยนะคะ แล้วก็ไม่ยอมไปไหนนะคะ สงสัยจะคุ้นกับคนนะคะ และแน่นอนนะคะ ชาวบ้านนะคะ รวมถึงคุณโชติกานี่นะคะ ก็วิเคราะห์เลขเด็ดตีเลขเด็ดเลยนะคะ เชื่อว่าจิ้งจกตัวนี้จะมาให้โชคนะคะ เขาบอกว่าหัวก็คือห้า จิ้งจกก็คือเจ็ดนะคะ ตกก็คือหกนะคะ รวมเบ็ดเสร็จให้เลยนะคะ ห้า หก เจ็ด นะคะ และแน่นอนเลข ศูนย์ศูนย์สาม ก็มีนะคะ รวมถึงเลขที่บ้านคือเลขที่ หนึ่งหก นะคะ บรรดาคอหวยเอาไปลุ้นเลยนะคะ งวดนี้นี่เลยนะคะ จิ้งจกชอบตกใส่หัวคนนะคะ สวัสดีค่ะ